สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ 21 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9ก็คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับ วันที่22 21นะครับวันที่ 21 เดือน 3ผลที่ออกนะครับ 877 289ครับ877 289ส่วนเลขล่างนะครับที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงเนาะก็น่าจะเป็นหลักแสนแล้วก็หลักหมื่น นะครับออก87นะครับออก87ส่วน เลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับ ก็คือหลักพันกับหลักร้อย ครับออก72 3ตัวนะครับก็289นะครับ2ตัวก็89เนาะบนนะครับ ครับก็มาดูแนวทางที่ผมลงให้นะครับ ก็ นี้ก็ถือว่าแนวทางเสียดายเนาะนะครับ ไม่ผมจับไปที่เลข5 5มันไม่มานะครับ ชุดวินนะครับมีเลข8มี28มี28แต่มันไม่เข้านะครับ28ไม่เข้า ตามจริงตัวที่ผมเน้นอีกตัวหนึ่งเลข1นะผมก็อยู่แล้วนะครับผมก็ ไม่อยากจะเพิ่มเติมตัวเลขนะครับ เลข1ก็ตามจริงมันต้องระวังเลข7เนาะถ้าจับเลข7มันจะเข้า72แต่ก็ไม่อยากให้เลขมันเยอะนะครับก็เอาตามที่ผมเน้นให้ตามที่ผมลงแนวทางให้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่เล่นวิ่งโลดเนาะก็ถือว่าที่ลาวเนาะลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงเนาะ หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับใครวิ่งใครลูดก็เข้านะครับเข้าที่เลข8นะครับส่วนบนก็เข้าที่เลข8เหมือนกัน นะครับเข้า2ตำแหน่ง นะครับเลข8ก็87หลักพันหลักร้อยแล้วก็89หลัก10แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับผลออก ก็ถือว่าใครนำไปวิ่งไปโลดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ทางฝั่งลาวแล้วก็ ริมฝั่งโขงแล้วก็3ตัวบนเนาะนะครับพอมา2ตำแหน่ง8นะครับ2ตำแหน่ง ส่วนตัวเจาะผมก็เน้นในที่58เนาะ58ไม่มานะครับส่วน3ตัวก็เสียดายไปผิดไปตัวเดียวนะครับเพราะว่ามันไม่มีเลข5เนาะมันเข้ามาถูกทุกหลักแล้วนะครับ2ก็มา นะครับ8ก็มา เดี๋ยวผมมันเป็นเลข5เนาะแต่เอา9ใส่มันก็ เป็นตัวกลับ นะครับ ก็ถูกทั้ง2ตำแหน่ง2กับ8ผิดตัวเดียว ส่วนตัวที่ผมเน้นให้3 5 8ก็ไม่มาเนาะมาเลข8ตัวเดียว ครับก็ถือว่าวิ่งลูดเข้าเนาะนะครับก็ยังดีวิ่งลูดยังเข้าอยู่นะครับสำหรับแนวทาง ก็ยังเดินมาต่อเนื่องเนาะตอนนี้นะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะวันที่24วันที่24นะครับ เดือน3 พ.ศ. 2568ลาวพัฒนานะครับ ก็มาดูชุดวินกันนะครับ วันนี้ชุดวินผมให้ที่82340 82340ชุดวิน เลขเด่นวันนี้นะครับเด่นวันนี้ผมให้ ตามจริงผมให้ตัวเดียวเนาะ นะครับเน้นให้ตัวเดียว ตามจริงเลขมันได้2ตัวนะครับ บางทีผมก็เน้นให้ตัวเดียวก็หลายวันหลายงวด แล้วนะครับที่จับให้ตัวเดียว นี่ก็ให้ ตัวเดียวก็คือเลข8ตัวเดิมนะครับได้เลข8ตัวเดิม ส่วนตัวรองก็คือเลข0นะ ก็ตัวที่ผมเน้นให้เลยก็คือเลข8นะครับถ้าผมให้ตัวเดียวผมจะให้ที่เลข8นะครับ เรามาดูนะครับจับให้ในชุดวินเลยนะครับไม่ได้จับนอกชุดวินเนาะ นะครับ ก็บางทีก็อาจจะเป็นหลักร้อยนะครับ แต่วันนี้คงไม่หนีเนาะไม่หนีในวินเลยนะครับ ชุดแรกนะครับผมจับไปที่82 83 84ก็80นะครับ82 83 84แล้วก็80นะครับเลขเบิ้ล88 00นะครับ ใครก็ติดไว้ด้วยก็ได้เนาะ8800นะครับไม่ต้องไปรูดหมดหรอกนะครับ ก็เล่นแค่8กับ0ก็พอแล้วนะครับ ถ้ารูดเยอะรูดเบิ้ลมันก็หลายตัว ถ้าเราเล่นเบิ้ลครบทุกตัวนะไล่หลายตัวแล้วก็เอาแค่2ตัว นะครับ แต่ว่าวันนี้ตัวที่ผมชอบชุดไหนนะครับ สำหรับเลข8วันนี้ถ้าให้ผมเน้นให้ที่80ตัวรองก็คือ82นะครับ4ชุดเนาะ80กับ82มาดู3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้ที่820 830 840 นะครับก็3ชุดนี้เนาะนะครับใครจะเล่น800ก็ได้นะครับ ไม่อยากจะจับเยอะนะครับพอจับเยอะแล้วเลขมันมากเนาะ มันจะเบิ้ลหรือเปล่าถ้ามันเบิ้ลก็ ระวัง800อย่างเดียวนะครับ ถ้ามันออกเลขเบิ้ลนะครับ ก็ติดไปให้ด้วยเลยเนาะ ก็จะเล่นตัวกันก็800 800ครับแต่ถามว่าตัวที่ผมเน้นมากที่สุดนะครับ ผมจะเน้นให้ที่2ชุดเนาะเน้นเอา2ชุดพอนะครับ3ตัว นะครับ3ชุดนี้นะครับส่วน2ชุดนี้เป็นชุดรองนะครับ ก็มาทวนกันอีกรอบนะครับสำหรับวันที่ 24 เดือน 3 พ.ศ. 2568 นะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับ <coughs> ก็ชุดวินนะครับ82340นะครับส่วนท่านใด ไม่มั่นใจในการจับนะครับท่านก็สามารถเอาไปวินได้นะครับ วิน2ตัว3ตัวนะครับ ส่วนเลขเด่นวิ่งโลดนะครับแต่ตามตัวที่ผมเน้นให้ตัวเดียวนะครับก็คือเลข8นะครับส่วนเลขเด่นตามจริงสูตรของผมมัน มี2ตัวนะครับฉะนั้นผมจึงเอาติดไว้ให้ตัวหนึ่งเผื่อท่านต้องการเล่น2ตัวนะครับ แต่ถามว่าตัวที่ผมเน้นให้มากที่สุดก็คือเลข8นะครับ ส่วนจับชุดนะครับจับชุดมันก็มี 82 83 84 แล้วก็ 80 แค่นี้4ชุดนี้นะครับส่วน2ชุดนี้ก็เป็นเลขเบิ้ลนะครับ8800ผมเน้นให้ที่82กับ80นะครับ82 80นะครับมันก็มีโอกาสมาทั้งหมดนะครับบางทีตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับอย่าง84กับ83เนี่ยผมไม่ได้เน้นนะครับมันก็มีโอกาสมาใช่ไหมตัวนี้เห็นไหมครับ3ตัวผมยังมีติด840อยู่เลยเนี่ยก็ระวังด้วยนะครับเนี่ย83มันจะมาด้วยกันหรือเปล่านะครับก็ ไม่แน่เนาะนะครับก็เลขแค่6ชุด <coughs> ก็ไม่เยอะ รวมกับเลขเบิ้ลด้วยนะครับ ถ้าวันไหนมันติดเลขเบิ้ลผมจะเบิ้ลให้ถ้าว่าวันไหนที่ว่ามันไม่ติดเลขเบิ้ลนะครับ ผมก็จะจับมาแค่4ชุดนี้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับเก็บไว้นะครับ กับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 24 เดือน 3 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ